สวัสดีครับ อ่า สวัสดีทุกคนนะครับเด้อวันนี้เรา มาอยู่ที่ โฮมสเตย์ ตากับยายนะครับได้ยินเสียงชัดเจนมาแล้วครับ ตอนนี้ใส่เสียงไมค์อยู่เออ เรากำลังสิมาเช็คอินเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ห้องพักเราก่อนว่าสิเป็นยังไงพี่น้องมามาเบิ่งกัน พี่น้อง
ฝนกำลังตก
ฝนกำลังตกครับพี่น้อง
ดูฟ้า
ฝนกำลังตก นี่ เราได้ห้องมาแล้วครับ ห้อง เอ็ม สี่
เอ็ม สี่
อันนี้ M อะไร เอ็ม หนึ่ง
เอ็ม หนึ่ง
เอ็ม สอง เอ็ม สาม น่าจะ เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก ทางผมเนาะ ฝั่ง ด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ครับพี่น้อง คาเฟ่ตากับยายครับ มา ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านอิงผาเนาะ บ้านอิงภู นี่เป็นอิงผากับอิงภู ตรงนี้ก็จะเป็นที่เช็คอินเนาะตอนนี้ฝนตกครับ ฝนตก อ๋อ M ไหน เอ็มสี่อันนี้เป็น
เอ็มสี่ค่ะ
เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ครับ เอ็ม สอง แล้วก็ เอ็ม สาม ครับ เอ็ม สี่ จะอยู่พุ่นนะครับ ขึ้นไปเบื้องนี้ก่อนวะ
หืม
ขึ้นไปเบื้องนี้ก่อนวะ
ขึ้นไปเหรอ
ขึ้นไปดูก่อนไหม
ขึ้นไปดิ
อ่ะเข้าไปเบื้อง อ่า
ตากล้องตกบันไดเลย
นี่ มา เข้ามาเต้นเช็คอินเลย เราขึ้นมาดูก่อน นี่ครับ ฝนตก นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับนี่อยู่ที่ ภูผาม่านครับนี่คือคือข้างหลัง ข้างหลังภูผาม่านพี่น้องเห็นตรงไอ้นั่นบ่ ตูมเห็นไหม ตรงเห็นไอ้ถ้ำถ้ำตรงค้างคาวไหม อะเห็นไหมเห็นอยู่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเห็นบ่ ขอบคุณครับพี่น้อง ถ้ำค้างคาวมองนี้นะครับที่เป็นหม่องที่ ค้างคาวเพิ่นบิน ถ่ายรูปไว้หน่อย ถ่ายรูปตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูปที่ ที่ทำอย่างนี้หน่อยถ่ายไว้ให้หน่อย เห็นข้างหลังเลยเนาะ
หืม
เห็นข้างหลังไหม เห็นอยู่เนาะเออถ่ายเมื่อกี้เห็นแล้ว เออ นี่พี่น้อง เป็นเหตุเสียงอาจจะรบกวนนะครับ ข้างล่างข้างหลังก็จะเป็นใน ทุ่งนาครับ ในหน้าห้องคนดำหน้าแล้วนะครับห้องพักเขา ของเราอยู่ที่นี่ครับห้องนี้นะครับ ห้อง เอ็ม สี่ เดี๋ยวเขาจะ พาลงไปเบิ่งห้องนะครับอันนี้คือบรรยากาศ ให้เบิ่งก่อน นะเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายบรรยากาศใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปลงดูห้องก่อนไป ไปเบิ่งห้องก่อน แล้วค่อยตัดออก ครับพี่น้องเราถึงแล้วครับห้อง เอ็ม สี่ ครับพี่น้องมาเบิ่งห้องเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ในห้องนะครับว่า มันเป็นยังไงห้อง เอ็ม สี่ ครับ เชิญครับพี่น้อง รีวิวห้องนะครับ นี่ครับห้อง พักของเราวันนี้นะครับ เปิดแอร์ใช้ได้ไหม แอร์ไหม เซน จะมีแอร์ เบื้องข้างหลังวิวครับพี่น้อง จะสามารถ เดี๋ยวเบื้องทำได้เลยครับ ข้างหลัง ข้างหลังวิวห้องนะครับ นี้นะ มองเห็นไหม ห้องพักตากับยาย ห้อง เอ็ม สี่ ก็จะมีทีวี ตู้เย็นหน่อยนะครับแล้วก็เปิด เสียบทีวีก่อน เดี๋ยวห้อง พาเข้าไปดูห้องน้ำก่อน มีห้องน้ำเป็นยังไงครับ เป็นไงครับพี่น้อง มารีวิวให้เบิ่ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ห้องน้ำก็โอเคครับ น้ำไหลวะอ๋อน้ำไหลอยู่ ครับห้องพักตากับยาย ห้องนี้ก็ ราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพงครับอ่าเข้าไปเบิ้งข้างหลังข้างข้างหลังกันเลย เปิดแอร์แอร์เย็นดี ราคาห้องนี้ไม่แพงครับ เอ็ม สี่ นี่ราคา ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับห้องอยู่ทาง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม หก ห้องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทห้องเพิ่นให้จ่ายมัดจำทั้งหมดเนาะ ยังมาแรงครับถ้าใครอยากมากิน หมูกระทะนะครับนี่ สามารถสั่งได้ ตรงขามกับห้องเฮาเลยครับ ห้อง เอ็ม ซี ที่มี ใครอยากไปกินอยู่เทิงดาดฟ้าครับ กินได้สั่งได้หรือว่าสิสั่งมากิน หน้าห้องก็สิมีโต๊ะ โต๊ะหน้าห้องให้กินนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อแลงเฮาจังสิให้ไปเบิ่งใหม่สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ